ละครสั้นเรื่อง เมื่อแม็กเกอร์ไม่อยากมีน้อง ไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้แม็กโก้ทำอะไร แม็กโก้ยืนอะไรตรงนี้เอานี่แฟนฉันมันแม็กโก้ทำไมต้องแต่งตัวตามฉัน โอ้ยต้องไปบอกพ่อก่อน พ่อทำไมต้องให้แม็กโก้แต่งตัวตามผมด้วย มันไม่ดีมันไม่สวยเลย และตัดทรงผมเหมือนผมทำไม ไม่รู้ ผมก็ตัดเหมือนกัน อย่ามองหน้าอีกโกรธโอ้ไม่รู้วะ แบบนั้นแหละไม่อยากมีน้องก็แบบนี้แหละ งั้นไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน อาบน้ำสดชื่นสดชื่น อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เออลงให้แม็กโก้มาอาบน้ำก่อน เออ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 แม็กโก้อีกแล้วโถลาไปอาบน้ำมา เป็นไรบ้างมะเนี่ย ชอบดินแบบ จะต่อยเลย หัวก็เป็นเหลี่ยม เหมือนผมทำไมล่ะทำไมต้องแต่งตัวเหมือนฉัน ขอเหตุผล ก็พ่อให้ผมใช้แบบนี้แหละ เธอเลือกเองฉันรู้เออเปล่านะไม่ได้เลือกพ่อเลือกอ้าวพ่อเลือกพ่อเลือกอะไร แค่นี้ก่อน ฉันไม่น่าใจเธอเลย สาวไปอาบน้ำรอบหนึ่ง
อุตส่าห์
โอ้ อย่ามองหน้านะหน้าอีอีแหวอยู่นั่นแหละ หน้ากลุ่มอมไข่ทอดจริง เฮ้ยก็เจียวเจียวหน้ากลุ่มเนี่ย เดี๋ยวฟ้องพ่อแน่ จ้าฮึอืมอร่อยจริงๆเลย พี่อยากกินอะไรหนูอยากผมอยากกินด้วยแต่เธอก็ไปทำเองสิ แต่ฉันเนี่ยและฉันได้กินขนมเอออืมอร่อยจังเลยเฮ้ยอร่อยเฮ้ยอร่อยเด็ดเอออืมดื่มน้ำอยู่ตู้เย็น พี่อยากกินอะไรผมอยากกินด้วย ไหนไหนหมดแล้วจ้ะฮ่าทำไมอ่ะอู้มีหนังสือไม่มี มีอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย แต่พ่ออย่าบอกว่าอย่าทะเลาะกันนะเดี๋ยวพ่อจะจับแย่ ชอบจับแย่ จับแย่เลย แม็กเกอร์ ไปใส่ชุดใหม่ วันนี้ซื้อชุดใหม่มาสวยมากๆเลย ไปหากวนน้องดีกว่า พี่อยากใส่อะไรนะหนูขอผมขอใส่ด้วย ไม่นะอันนี้ของพี่ เธอเอามาจากไหนนะผมใส่ด้วยได้ไหม มงกุฎมงกุฎเอามาเอามา ไม่อันนี้ของพี่อย่าดึงสิ นี่มันของผม เฮ้ย เฮ้ย ชโมเวอร์ชัน จุ๊บจุ๊บ อืม บึ้ง เฮ้ย แม่โก้ แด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  แตะเลย พ่อแม่โก้ทำ เออ อะไร แม่โก้ทำ ผมหนูของเพชรเพชรแตะ ใช่ แม่แม่โก้น่ะนิสัยไม่ดี เออ แต่ยังไงพ่อก็ละผมอ่ะ เออทำไมแม่โก้เป็นคนแบบนี้อ่ะ เออเฮ้ยเล่นเกมดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยวไปเคลียร์กับลูกๆดีกว่า แม็กโก้ <laughs> ค่อนไหม ทำไมไปทำ คนอื่นแบบนั้น ก็ผมอยากได้ อยากได้อะไรทำไมไม่ขอพ่อเอาไปซื้อเอง ก็ว่าผมใส่ก่อนแล้วและ ผมจึงให้พี่ไปซื้อใหม่ ไม่ได้ไม่ต้องทำแบบนั้น มา ขอโทษพี่เดี๋ยวนี้ ขอโทษพี่เดี๋ยวนี้ ทำไมพูดกับเขาดีๆไม่ นะ ทำไม บอกดีๆอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะ แค่นี้นะ อยู่ตรงนี้นะ นี่อยู่ตรงนี้ โอเค เฮ้ย แม็กเกอร์ อยู่ตรงไหน แม็กเกอร์มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้แม็กโก้น่ะเหมือนน่าจะทำกุดเพชรแตกแล้วน่ะมันอีใส่ไม่ดี อ๋อ นะลูกพ่อขอโทษ ไปคุยกับเขาดีๆนะ นี่ขอโทษกันสิขอโทษกัน ขอโทษ พูดดีๆใช่ไม่ใช่พูดอย่างนั้น ขอโทษค่ะ อืมแบบนั้นแหละ พ่อบอกว่าต้อง ต้องอยู่ดีๆ ไม่ต้องตีกัน เดี๋ยวก็ได้ร้องไห้อีก เฮ้ย เบื่อละ เป็นไงบ้างกันเพื่อนๆชอบสนุกกันนะเอ๋ยถ้าใครชอบนี้นะอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย เพื่อไม่ให้ไม่พลาดคลิปใหม่ของวาวาด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า